สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบละกาทางเพจครับพี่น้อง กระผมใจเอกหนุ่มต้นคนบอกคนจากคนอยากรายงานตัวกับพี่กับน้องคือเก่านะครับ ตอนนี้อยู่กับรถขุด โกเวครับพี่น้องโกเบโก้นะครับ เอส เค สองร้อย ตัวใหม่โฉมใหม่ล่าสุดมาร์คเทนครับ ใหม่ล่าสุดของค่ายโกเบนะครับ เจ้ามาร์คเทนนะครับ ตัวนี้ น้ำหนักอยู่ยี่สิบเอ็ดตันครับยี่สิบเอ็ดตัน ยี่สิบเอ็ดจุดหกมั้งถ้าจำไม่ผิดเด้อนะครับพี่น้องเครื่องยนต์นี่เป็นเครื่องยนต์ของ ฮีโน่นะครับ เจ โอ อาร์ อี นะครับ เจ โอ อาร์ อี บุงกีอยู่ บุงกีถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะอยู่ ศูนย์จุดเก้าสาม คือกันกับซานี่ครับพี่น้อง รถขุดมาจากยโสธรนะครับ มาจากยโสธรนะครับมาจากกอยยังว่าบ้านเจริญยิ่งบอกนะครับเดี๋ยวผม หาซื้อบริษัทมันก่อนนะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายจากแดนซามูไรนะครับจากแดน ซามูไรญี่ปุ่นนะครับที่ ประเทศไทยเฮ้านะครับ คล่องคล่องใจประเทศไทยตลอดนะครับ หลบรอนะครับโกเบนี่เป็นรถตลาดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าปีที่แล้วโดนซานี่แซงก็เลย เอา drop ลงไปอยู่ที่สองเนี่ยนะครับพี่น้องแต่ว่าก็ยังเป็นรถขุดที่ รุ่นที่มีเงินนะครับ สำหรับผู้ที่มีทุนมีห้อนสายปานยาวแล้วนะครับการที่ใส่โกเบคือเก่านะครับคนที่เคยใช้โกเบก็จะไม่เปลี่ยนใจไปไหนนะครับยังใส่โกเบอยู่คือเก่านะครับนี่คือจังปลานี่มันครับมาร์คเทนนะครับไอ้คันนี้นี่ สี่พันกว่าชั่วโมงนะครับได้ปีกว่าแล้วนะครับ สภาพก็ยังโอเคนะครับว้า ไป เม็ดสู้กันแห้งคือเก่านะครับ เริ่มนับกันพี่น้องจักใส่จักตักว่านี่ <laughs> เอ้าฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อนะครับในช่องอุบลดั้มซิ่งครับฝากพี่น้องกดติดตามให้น้ำแน่นะครับกดกระดิ่งแล้วก็กด แชร์กดไลค์คลิปให้น้ำแน่เด้อนะครับในช่องอุบลดั้มซิ่งครับจะผมใจผมต้นกันบอกคนจ่านะครับ จะขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างมากนะครับ <laughs> อ่ะพอเล่นหัวหัวได้พี่น้องเด้อนะครับ ตรงนี้ก็ยังอยู่ที่หนองช้างใหญ่นะครับงานกรมชลประทานครับพี่น้องงานกรมชลประทานของหนองช้างใหญ่นี่ล่ะ อ่าถือว่า เป็นหนองที่ใหญ่นะครับเจ็ดพันกว่าไร่เนาะจักสีแล้วย่ำใดครับปีนี้บ่ว่าสีแล้วหรือบ่นะครับ รุ่นนี้นี่โกเบนะครับ เอส เค สองร้อยตัวนี้เกียร์สิบนะครับมีกล่องหลังพร้อมโอ้เท่ขนาดครับพี่น้อง เบิ่งจังไดก็งามเบิ่งจังไดก็รอครับ ถึงแม้ว่าคนขับสิอายุหลายก็ตามแต่มันว่า <laughs> จะบอกว่าเฒ่าเด้ให้บอกว่าอายุหลายมันว่าเอ้า ไอ้ควายแก่ครับที่ร้อนใจแล้วครับ ป้องกันที่เขาไปบอกนะคนสารคามยังโลด มหาสารคาม ก็ อยู่สารคาม บริการบ้านแค่เสียดอกลามันว่า โอ้ยนะครับเอามากันไปทีมงานมันก็มาหลายครับเพราะว่าจะเป็นซานี่อยู่ฝั่งน้ำผุนนะครับน้องซานี่อยู่ฝั่งทางโน้นสองคันของบริษัทเดียวกันครับแล้วก็มีรถสิบล้อมาแลนนะครับก็ทิ้งดินที่ พูดฝากน้ำผุนนะครับน้องกับไกลเติบนะครับประมาณจักหาหกร้อยเมตรด้วยกันนะครับน้องเนาะ กับมาร์คเทนนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งซอฟต์แวร์ที่สวยงามของบริษัทอาริยะ เดี๋ยวจะพา ถามป๋าเรานะครับเป็นยังไง เป็นยังไงป๋าขึ้นฮอดบ้านบ่
ธรรมดาครับธรรมดา
ธรรมดาอยู่ดิโอ้ ฮะ
มามาหาเงินหาคำ
โอ้เนาะหากันหาคำแต่ว่าไกลบ้านนี่ยังน้อยเนาะบ้านเนาะแสดงว่า
ครับ อันได้ยินอยู่ว่าอันอ้วนดำสิ่งเฮ็ดโคกหลังหน้าแม่นบ่
ครับครับเฮ็ดโคกร้องหน้า
เออได้ยินอยู่รถ รถไอ้ในเส้นนี้ร้อยร้อยสามจังกว่า
ร้อยสามห้า
เออร้อยสามเห็นอยู่
<laughs> เห็นอยู่
คุณอยู่
คุณคุณอยู่
เออมันมีมันมี
อ่า
มันมีช็อตหนึ่งที่ว่าไปตกลูกรังไหม
ครับ
เออมันมันเผาลูกรัง
อืม
ลูกรังลูกรังงามนะ
ครับครับ
แม่นบ่
แมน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 ครับป๋า
เออนั่นแหละเพราะเพราะใหญ่มันในยูทูบอยู่
เอารถ รถรถผมมาละ
เตี้ย
ครับผม
โอ
ในวัน้นี้มาเห็นงานอยู่ทั้งพี่ขั้นหนึ่ง อยู่มองสามสิบอยู่ฝั่งทั้งพุ่น
เออว่าอยู่วงสามสิบนี่แหละ
ครับ เลี้ยวเลี้ยวก็เลยสิใหญ่รถกลับมานี่
โอ
เออสิก้ลับบ้านเดชอุดมบุระทั้งบ้าน
เนี่ย
ครับก็เลยแวะขออนุญาตแวะ หาป๋ามาถ่ายคลิปถ่ายหยังซะก่อน
เด็ดเด็ดลูกลม อยู่เอออยู่ยังนอนเดี๋ยวอยู่จากบ้านน้องสนมบ่
หมูจักครับหมูจัก หมูจักนี่แหละเป็นยัง
บ้านน้องสนมเลย
ครับแมนมันนั่งสนมกันอยู่พุ่นแล้วต้องบัวงามพุ่น ครับ
ไม่ใช่ที่เคยไม่เยี่ยมเลย
โอ้ยแสดงว่าป๋านี่บ่ธรรมดาเด้นี่
ไปเรื่อย
ว้า <laughs> ยังดีละสายมักจกเข้ากันยังสีเนาะป๋าเนาะสายมักจกไว้ใส่กระจกซาจกใส่
สมัยที่มันท่านเจริญดอก
ครับ
มันท่านเจริญถนนแค่สองเลน
ครับ ครับโอ้
อันนี้มันใช้ใช้ใช้หลายบ่ได้เพราะว่ามองมองไปเท่มันมันดิน มันดินเหนียว
โอ้มันเหนียวบ่ครับ
ครับเสียเสียหาตักหกตักนี่แหละ
อืม
แต่มันไปบ่ฮอด
ก็ให้เคี่ยวใส่ละป่ะนี่
โอ้ครับ
โอ้ประมาณสักสี่สิบห้าบาทเนี่ยเนาะ
นี่ ครับคือประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ล่ะเห็นราคากลางเพิ่นราคามาตรฐาน
ก็ควรล่ะ ครับครับ
ครับเอา โชคดีมีเงินใส่เนาะป้าเนาะ
โอเคครับครับ
ครับ ปลอดซะจากโรคไข้ไข้เจ็บเด้ออย่าสิเป็นเด้อน้ำโรคโควิดของเขานั่น
เออพยายามอยู่ในนี่แหละพวกพวกไป
เอออย่าออกไปยังมาแรงอย่าไปหาเราเล่นสาวได้ล่ะ <laughs>
เดี๋ยวพยายามติดต่อบังเรื่อยๆหรอก
ครับ ครับครับฝากติดตามน้องแน่นะครับในช่องอุ่นนำสิ่งกับผมนี่แหละใจลุงต้อนคนบอกคนใจอยู่ในช่อง
ครับครับ ครับ ครับแม่นอยู่ได้ยินอยู่
นะครับ
ไปพวกตรงนั้นรับจริง
<laughs> ครับ อ้าวเดี๋ยวมือแรงกับเขาไปเบิ่งเจ้าของเออเห็นเจ้าของอยู่ดอกครับผม
ครับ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 
ครับป๋าครับขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับป๋าครับ นี่คือป๋านะครับผู้เราเคยเบิ่ง เราเคยเบิ่งผมอยู่ในช่อง YouTube ครับเอา ป๋าเราก็ยังหูจักอยู่ หูจักเขารถผมมาสั่นว่าเอาขอบคุณหลายๆเด้อนะครับที่ติดตามกันครับพี่น้อง เอาแป๊บนึงนะค่อยถ่ายคลิปก่อน เอาต่อไปครับ กับไอ้หลงนะครับ เอฟ เอ็น สองห้าสองเจ็ดครับ ผมก็ได้โมพิษหน้าพิษหลังครับ <laughs> เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ดครับสิบ speed ครับรุ่นนี้ นะครับ รุ่นยอดฮิตตลอดกาลครับบืนบอสุดยอดนะครับสุดยอดในการบืนบอก็รุ่นเก่าๆก็สิเป็นไอ้หลงนี่แหละนะครับพี่น้อง สุดยอดเลยล่ะนะครับได้กะใส่รุ่นนี้บ่มีผิดหวังครับ เอา มาเต้นกะเร็วนะครับในการสวิงในการหมุน ครับ เร็วคือเก่าดีคือเก่าครับ <laughs> เบิ่งเบิ่งการตักของป๋าเรานะครับอายุเยอะนะครับแต่ว่ายังเห็นงานของนี่คือครูที่เป็นครูบาอาจารย์นะครับพี่น้องผู้ที่ ขับรถมาดนนะครับขับรถมาดนมานานนะครับถือว่าเก่งนะครับ ใน เวทนี้ส่วนหลายก็สิว่างมือนะครับพี่น้องส่วนหลายก็สิว่างมือกัน บ่ค่อยขับแล้วนะครับเพราะว่ามันห่างไกลบ้านแต่ว่าป๋าเราก็เอา ยังมักจกมักสู่อยู่นะครับยังสู่ยังส้นคือเก่าเพราะว่าสิเป็นตั้งแต่เราคือที่ขับมาตั้งแต่เราเป็นบ่าวพุ่นละนะครับพี่น้อง <laughs> เอ้า เราก็ยังเห็นคือเก่าเราอะ บ่ขึ้นจากเมื่อได้ล่ะเราอะใส่หลายก็บ่ได้นะว่าซั่นว่าเอาไป ไปแล้วครับ โอ้สบายครับเพราะว่าใส่หาหกตักครับบ่ได้ใส่หลาย ก็เลยเป็นที่สบายของ รถสิบล้อไปนะครับ เอาอีกหนึ่งคันครับมาอีกหนึ่งเที่ยวครับพี่น้อง สำหรับคันนี้ครับผู้โซ่เอา ถอยมาถอยมา <laughs> เขา มาร์คเทนครับ ถอยเข้ามาร์คเทนครับ โอ้ครับแดดแห้งครับพี่น้อง ยืนตากแดดห้อนแสบแขนมาล่ะ <laughs> เอาพอแล้วพอแล้วสันว่าเอาเทป่าเท หน้าเบิ้งป่าเราใส่ยักตักครับกับมาร์คเทนนะครับไอ้หนุ่มแดนซามูไรนะครับ เอส เค สองร้อยขีดสิบครับ วงเกียร์เกือบคิ้วครับพี่น้อง แต่ว่าไม่มีลายหัวแยกนะครับรุ่นนี้ไม่มีลายหัวแยกนะครับไม่มีลายหัวกระแทกให้นะครับ แอร์นี่คือจะบ่ต้องว่าถึงครับเย็นช่ำนะครับ อยู่มุมมือมาไหนครับพี่น้องพาพี่น้องอยู่มุมนี้ล่ะเนาะนะครับมัน มุมนี้ดีสุดแล้ว ในการไทยนะครับพี่น้อง <laughs> อาจจะลุยมาผสมพอสมควรครับรถนี้ประมาณหนึ่งปีนะครับประมาณหนึ่งปีแล้วก็ได้สี่พันกว่าชั่วโมงเนาะนะครับสำหรับมาร์คนะครับผู้ใดหลายๆคนก็สิอยากได้ผู้ใดมีรถรุ่นนี้ก็คือสิแม่นรอคักครับ <laughs> โอ้ เจ๋วเจ๋ว เอาเต็มบ่ปะเต็มบ่ ยังบ่เต็มครับ เอาอีกตักหนึ่งละทำแมนครับ ป๋าแล้ววะ เอาอีกตักหนึ่ง <laughs> เอาคักๆเด้อป๋าเด้อเอาคักๆเด้อ เต็มเรียบร้อยแม่นบ่นี่หรือตั้งเคลียร์เอาเต็มครับพี่น้องเสียงแต่ ดังแล้วนะครับไป <laughs> ไปแล้วครับฟูโซ่เอาออกได้เกียร์หนึ่งกับซับเกียร์สองเลย ถือว่าเป็นรถที่แรงใน ตลอดกาลครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งในช่องอุบลดั้มซิ่งครับฝากพี่น้องกดติดตามไว้น้ำแน่นะครับฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe นะครับกดแชร์กดไลค์คลิปไปนำเด้อนะครับอำลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับกับรถกุดโกเบ เอส เค สองร้อยเจ็ดสิบครับ หรือว่ามาร์คเทนเฮา ไปแล้วนะครับโชคดีมีเงินใส่ครับ สวัสดีครับ